ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาพบกับ BomBay นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดไข่ให้ดูนะครับ สัก 100M ไป 97M นะครับ ดูดิว่าจะมีโชคชะตาหรือเปล่านะครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเรารอดูนะครับ ไข่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ เป็นไข่ IV VI นะครับ เป็นไข่ VI นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับ แบบ บวก17บวก16ขอบวก17เลยนะครับ เราขอแบบว่าให้มันแบบ เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วไปเลยนะครับ ขอแบบให้เฟี้ยวฟ้าวกระจายไปเลยนะครับ97ฟองนะครับ 97M นะครับ ขอแบบ เปี้ยงป้างไปเลยนะครับ เอาแบบเปี้ยงป้างไปเลย ไปเปิด V19 หน่อย V7 ดีกว่าครับ V7 เป็นเลขเฮงนะครับ เป็นเลขเฮงนะครับ 97 ใบนะครับ ก็ประมาณ 2,600 2,500 2,600 เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอ้ยลุ้นครับลุ้น เราไปลุ้นกันนะครับ ไปช้าๆนะครับฟองแรกมาเลยแตกเลยบอม โอ้โห ไปอีกครับ ไปเรื่อยๆครับ ต้องมาสักชิ้นเหรอวะเย็ดเข้ ไม่มาไม่ได้นะ ไม่มาไม่ได้นะ ไปครับ สักชิ้นหนึ่งวะ เอาแบบให้เปิดหัวสวยๆก่อน ให้มีกำลังจงกำลังใจ นะครับ ไปครับ โอ้โหเลด นรกแตกเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ ไปครับ 84 แล้วไปครับ ชื่อขึ้นหน่อยครับ ชื่อขึ้นหน่อยนะครับ น่าจะเละนะ กูดูจากทรงแล้ว สันเขื่อนเอ้ย น่าจะเละนะครับท่านผู้ชม น่าจะเละนะครับ ดูจาก ลักษณะแล้ว แต่เรายังไม่ยอมแพ้นะครับ เราอย่าเพิ่งไปยอมแพ้มันนะครับ ทุกปัญหามีทางออกนะครับ ไปครับ ยังไม่ครึ่งทาง ยังไม่ครึ่งทาง ไปกันต่อครับ นะครับโอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย เอามาทำไมวะอันเนี้ย ของรีเจนรีจอยหยอด ไปนะครับ มาหน่อยลูก อุตส่าห์ถ่ายคลิปนั้นเนี่ย ช่วยหน่อยวะลูก โอ้โห อะไรจะประมาณนั้นนะครับ ย้ายเซิร์ฟครับไป7มั่ง ไป C7 ไป C7 ไป C7 มั่ง เผื่อจะมีดวงนะครับ ไปครับ เด้งหน่อยชื่อเด้งหน่อย ปีกแดงปีกแดงก็ได้ อะไรก็ได้ตอนนี้ไอ้เหี้ย ขออะไรก็ได้ที่มันแบบ สะดุ้งหน่อยให้มันสะดุ้งหน่อย ไปครับ โอ้ย ขอแบบสะดุ้งหน่อย ขอแบบสะดุ้งหน่อยครับ 7K เอ้ยช่วยหน่อยวะลูกพ่อ เอาแบบให้มีดวงหน่อยลูก ขอดวงหน่อยขอดวงหน่อย เอาแล้วครับครึ่งทางแล้ว 7K ครึ่งแล้ว ยังเงียบอยู่ ยังเงียบอยู่ ยัง เขายังนิ่งเขายังนิ่งเขายังนิ่งอยู่ โอ้โห น่าจะเละนะท่านผู้ชมดูจากลักษณะแล้วเนี่ยปีกแดงเนี่ย ปีกแดงมาหน่อยวะ ไปลูก40ใบสุดท้ายช่วยพ่อด้วย ลูกรัก ช่วยพ่อด้วยลูกรัก ไปครับ ไปครับ เงียบจังนะเงียบมากๆเลยนะเนี่ยตอนเนี้ย เงียบเลยนะตอนนี้ครับ อยู่ในความสงบ โอ้โหชื่อขึ้นแต่เป็นสุ่ม skill +7โอ้ แย่แย่แย่ ขอของบ้าง ขอของบ้างลูก ให้คลิปมันสวยๆหน่อย มันจะได้ไม่ต้องมีคนล้อหล่อ คนล้อเลียน หมดความหวังว่าไอ้เหี้ยดูจากทรงน่าจะหมดความหวังนะท่านผู้ชมโอ้ย เปิดแบบไม่มีวี่วงวี่แวว ไม่มีวี่วงวี่แววนะครับ ไปครับ แม่งไม่มีวี่แววจริงๆนะดูจากทรงแล้วอะ ของมันเย้ายวนหัวใจนะครับ แต่เสียตังค์นะครับ ไม่มีวี่วงวี่แวว เละครับดูจากทรงแล้วน่าจะหงอยเป็นหมาหงอย นะครับ ใบสุดท้ายชื่อขึ้น โอ้ย โอ้ย โอ้ยจบจบจบนะครับ ก็คิดถึงทุกคนนะครับ ก็ คอมเมนต์ได้นะครับ แต่อย่าแรงนะ กูถือว่ากูขอนะครับ ถือว่ากูขอแล้วกันนะ คอมเมนต์ได้แต่อย่าแรง แล้วพบกันใหม่ สวัสดีทุกคน